สวัสดีครับผมวันนี้เจอกันอยู่โฮมซ้ำสายไงเย็นๆครับผม ครับบรรยากาศ พามากินก๋วยเตี๋ยวไก่ครับผม กับน้ำซอส สูตรแซ่บมากสูตรพิเศษนะครับผม
มาไม่ทันตีนไก่เนาะ
มัน <laughs> มาเหลืออยู่ไก่อยู่สองชิ้นแต่ผสมกับหมูก็ได้ครับผมผมเอามาม่าสองห่อครับผม ห้าสิบบาทครับให้ติดตาม ถ้าก๋วยเตี๋ยวไก่ส่วนมากสิมักเส้นนี่ครับมีขาว เขาน้ำซุปดี น้ำส้มครับผมช่วงโควิดเมื่อกี้นี่แม่เพิ่นหยุดไปประมาณโดนมาครับเดือนหนึงบ่
ไว้เดือนกว่าไปแล้ว
เดือนกว่าพอ
หยุดแต่สงกรานต์
เพราะว่าเขาว่าให้เปิดดีเขา
อืม ครับ
หยุดสองเดือนท่านสองเดือนแล้วหยุดแต่สงกรานต์
รู้จักเปิดเลย
มาเปิดจังคนยังมาหลายแบบนี้
โอ้โหคนแต่ผมยังผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวเบิ่งอยู่
คนหลายค่ะ
เมื่อวานเมื่อวานนี่เมื่อวานก่อนนั่งเขามีของนั่งไปอะไร
ก่อนนี่ยังว่าโอ้ยคุณลูกค้าขอโทษเด้อบ่มีหม่องนั่งซั่นดอกว่า ยับไปนั่ง
เต็มเอเดน
หลายหลาย
แซ่บครับผมบอกเลย
เรียงคิวเด้อสะดอกว่า
โอ้ ที่เด็ดคือน้ำซุปนะครับผม กินแล้วติดใจ
เมื่อละสองหมอจ้านี่หมอที่สองจะเก็บแล้วนี่เมื่อแล้วนี่
อืม ไปผ่านไปผ่านมาแวะซิมครับผมผมสายไง บ้านพรเจริญ อำเภอสามไส้นะครับผม หมูบ่ครับ
หมูจ้ะ
ครับผมมา
หมูหมักซะสวยเลย
โอ้สุดยอดเลย
ไก่เศษสองชิ้นยกให้เลย
ครับผม
เพราะว่ามันหมดแล้ว
สุดท้ายด้วยตอนนี้ครับ
ที่จริงมันมีกากหมูเด้ อ้าวน้ำจิ้มหมดเดี๋ยวเอาที่อื่นมาให้
ครับผม โอ้หมูหมักไหมสุดยอดเลยครับผม นี่ละซอสสูตรพิเศษที่ผมว่าแซ่บมากเลยครับ
นี่น้ำจิ้มนี่มือละหมอนนี่แล้วแค่นี้แหละนี่
ครับ
หมดแล้วนี่
หลักๆมันเป็นอิหยังครับ
หลักๆมันจะเป็นมะเขือเทศกะปิ
ครับอ๋อ
แล้วก็โอ้ยหลายอย่าง
หลายอย่างนะครับเนาะเอาพักหลักๆแค่นี้ก็ได้ครับผม
รวมกันแล้วก็ปั่นปั่น
ครับ
มันเป็นน้ำจิ้ม
แซ่บครับผมใส่แล้วนี่โอ้ เด็ดเลย โอ้ของโปรดเลยครับเนี่ย
อันนี้มันก็อัน
ครับ สุดยอด
กระเทียมดองนี่กระเทียมเจียวนี่เจียวเองกรอบหมูเองมันเบิดตัวนี้
ครับ
เจ้ามาเจ้าพ่อนก็สิว่าจะมาอย่างตอนนี้เราไปกินของดี
กาก <laughs> กากหมูเบิดเอา เอานี่น้ำได้แม่อยากได้น้ำตกครับผม
อ๋อ
ครับ
พริกเผาก็หมด
หรือ ก็เป็นหยังครับผมกินแต่ อยากซิมโดนละเพิ่ง
แม่นก็
เปิดใหม่นี่ครับเอาแต่รสชาติแซ่บๆโอเคแล้ว โอ้ข้นๆเลยครับผม
เลือดก็สดนะ
โอเคครับ
ไม่ใช่เลือด วันต่อวันได้เลือดเพราะว่าเฮาอยู่ใกล้เคียงหมู
โอเคครับ
เอาโต๊ะไหนล่ะคะโต๊ะนี้ก็ได้เนาะ
ครับตัวแรกเลยครับนี่
ก็ใหญ่เครื่องปรุงขาด
ครบครับครบ
ครบอยู่ดอก
นะครับซิมซุปก่อนเลย กระเทียมเจียวแม่จัดให้เต็มเลยครับผมใจดีมากเลย เอามาสองห่อ ยังมีอยู่ครับกากหมูหน่อยๆอย่างนี้ ซิมซุปก่อนแบบน้ำตกข้นๆเลือดสดๆ อืม เพราะลูกค้าหลายแล้วครับผม แซ่บมากเลย โอ้ยมันบ่มีความมันมีความกลมกล่อมดี มาครับมาม่าสองห่อใส่นี่จะไปจัก สอง เข้มข้นเจ้มต้นที่สุดเลย ครับ น้ำซอสเนี่ยรสนี้สิออก สุดยอดเลย และที่เด็ดซอสพิเศษขออีกสักหน่อยครับผม แซ่บมากเลยล่ะนี่ มาครับที่นี่ ที่เด็ด ที่ขวด แบบไม่ต้องนับ อืม โอ้ แล้วก็ถั่วด้วย อืมพริกน้ำส้ม
จ้า
แซ่บมากแน่นอน พริกไทยให้ใส่อีกด้วย หอม น้ำปลานี่ใส่นิดหน่อยวะครับผมเพราะว่าเน้นซอส
ก่อนหมอละเด้อ
ข้าว ทีเด็ดตรงที่ซอสพริกครับผม นะครับผมเขา โอ้รับรองเข้มข้นถูกใจครับผม มากินยำใดบ่ผิดหวังเลยครับบอกเลย รอบนี้มีแบบหมูหมักด้วยให้ได้ลองกันครับ อืมนี่ครับหมักแบบ มีเสียงแบบแตกๆใส่จั่งซี้ล่ะยามกินนี่สุดยอดครับนี่ อืมแซ่บมากเลยครับผม เป็นสะใด บ่ได้กินโดน คิดฮอดครับผม เตี๋ยวไก่ที่แซ่บที่สุดในเขตนี้แล้วผมว่า
ว่าได้กินว่าได้กินเนาะ
ครับ ถ้าไผมาซิมแล้วผมบอกเลยต้องมารอบสองครับผม เตี๋ยวไก่ต้องยืนยันด้วยเนื้อไก่ก่อนครับผม แล้วลองหมูหมัก
ไก่ตุ๋นเครื่องเทศ
อื ม แซ่บมากเลย เดี๋ยวจะตีนนั่น เสียแต่ตีนนั่นที่แม่เราออกกระดูกออกให้พร้อมครับกินได้เลย
จ้า
อืมเบิดก่อนครับผม
อันนี้มันหมดแล้วตี
นัวแซ่บมากเลย นี่ครับคุณยาย สุดยอดดี แล้วก็ทีนี้ใบซ้ำๆจังหน่อยเอาออกครับผม ทีเด็ดไข่ก๋วยเตี๋ยวมันเข้มข้นแต่มันสิ ใส่มาเครื่องปรุงมาม่าใส่อื่นใส่เรื่อยเลย วิธีลวกเส้นมาม่าแบบ ทางเกาหลีเขาที่ยกขึ้นมาให้มันรับลมครับผมให้มันเหนียวนุ่มเขาบอก แต่บ้านเขานี่ให้มันเย็น มาครับ มาม่าต้มยำกุ้งแบบห่อสีส้มนี่ อมตะอีหลีก๋วยเตี๋ยวแถวภาคอีสานตรงนี้ครับร้านใด ถ้าไผมากบ่ปรุงอะไรที่แรกสิได้ความสุขแบบ แซ่บมากเลย มาร้านแม่สิปิดแล้วเดี๋ยวพริกอยู่สองลูก รายการให้เขาครับนี่
อ๋อ
จิ้มกะปิครับที่นี่ โอ้พริกขั่วเผ็ดมากเลย เข้ากันสุดๆ น้ำซุปนะครับที่เด็ดน้ำซอสก็เด็ดพร้อม มาลองหมูหมักเบิ่งมาที่นี่ ใครบ่กินไก่ก็สั่งเอาหมูก็ได้ครับผม หมูหมัก อืม นุ่มดีรสชาติพอดี ออกมาดีเลยหมูนุ่ม นุ่มแต่ให้ความรู้สึกของแบบแซ่บดีครับผม คือมันนุ่มแบบคือยังเนื้อย่างที่เราแช่เย็นมากที่มันนุ่มแบบ เนื้อสดๆ เข้ากัน ครับ แซ่บมากเลย ไปมาหมูแซ่บกว่าไก่อีก การพริกแม่เพิ่นเผ็ดกว่าเขาครับผมเผ็ดแรงมากเลย ขี่รถผ่าน สวนน้ำตาลใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งตลอดครับแต่แวะกิน ถั่วดินแห่งมันๆแบบ ขัวเองไม่ไหม หมูได้เยอะมาก ครับบรรยายเลย มาหัวเตะไปแล้ว สุดยอด แซ่บมากคอนๆเครื่องยังโอ้ยนี่คำบรรยาย นี่แห่งสิเบิร์ดนี่แบบพวกกระเทียมเจียวพวกเครื่องก๋วยเตี๋ยวมันขวัญอยู่แห่งแบบสดถือหอมแบบ เข้มข้นจริงสุดยอดจริง พอดีเป๊ะเลย ตรงตัวสุดๆ นี่นะครับมันเข้มข้นก็เลยแบบ ต้องไม่เหลือ ความสุขแซ่บมาก